คือ ท่านที่ชัยวัฒน์ไปประเคนองค์ที่สอง สาธุ ขอญาติโยมทุกท่านกลับไปนั่งที่เดิมนะเดี๋ยวพระจะได้อุป
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ พระอาจารย์พระมหาอาวรณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นำโดยท่านพิชัยวัฒน์อุตเดช และคณะคุณแม่อัมพรลีลาพัฒน์คุณสมชาย คุณธนาทิพย์คุณปฐมพงศ์อาภรณ์รัตน์ พร้อมด้วยคณะสาธุชนทุกท่าน ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จักได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัตถากถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ ท่านพระอาจารย์พระมหาอาวรณ์ภูริปัญโย เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันณบัดนี้เถิด สาธุ
เราก็พนมมืออนุโมทนา
ทีนี้พวกเราก็ประนมมือสาธุการนะครับอนุโมทนาตอนนี้เรากำลังประเคนผ้ากฐินนะครับท่านพวกเราไม่ได้มาประเคนไม่เป็นไรแล้วก็อนุโมทนาร่วมกันก็ได้บุญ
ท่านพิชัยวัฒน์บุตรเดช ประธานในพิธีในวันนี้รวมทั้งศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ในคราวครั้งนี้เป็นงานทุติยมหาจุลกฐิน ในแผ่นดินล้านนา เป็น จุลกฐินครั้งที่สองของวัดป่าเสาแห่งนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในคราวครั้งนี้ ก็ด้วยว่าวัดนี้เป็นวัดร้าง เป็นระยะเวลา600กว่าปี แล้วก็ถูกพม่าเผาทิ้งทำลาย เมื่อ200ปีก่อนก็ร้างมาโดยตลอด เมื่อปีพุทธศักราช 2550 วันที่ 6 ธันวา ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มีมติ เพื่อที่จะบูรณะวัดแห่งนี้ เพื่อที่จะเอาให้พระภิกษุสงฆ์ที่มาโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ที่ไม่มีที่พักได้มาพักพิง ก็ถือว่าเป็นศูนย์รองรับสำหรับพระสงฆ์อาคันตุกะผู้อาพาธ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดก็ตาม ได้ดูแลพระสงฆ์อาพาธก็เท่ากับได้ดูแลพระตถาคต ดังนั้นจตุปัจจัยในวันนี้จะมากบ้างน้อยบ้าง อาตมาจะนำมาสร้างเสนาสนะเพื่อรองรับพระสงฆ์อาพาธ นั่นก็หมายความว่าท่านทั้งหลายจะได้รับส่วนแห่งมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เราก็จะได้ดูแลพระพุทธองค์ทุกๆวัน เพราะที่นี่จะมีพระสงฆ์มาพักทุกๆวัน ในปีที่ผ่านมา อาตมาภาพก็เร่งดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขา ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จก็ใช้ได้แต่ว่ายังไม่เสร็จ สิ่งที่สร้างอย่างที่สองก็คือแท้งน้ำที่กำลังจะสร้างอาคารที่พักรับรองหลังแรกเป็นอาคาร2ชั้น ชั้นละ6ห้องก็มีอยู่12โยมที่มาทำบุญก็จะได้มีโรงครัวไว้ประกอบอาหารถวายพระ อานิสงส์ของการถวายโรงครัวเขาบอกไว้อย่างชัดเจนว่าจะทำให้เราไม่อดไม่อยากอุดมสมบูรณ์ และยิ่งเป็นอานิสงส์แห่งจุลกฐินในคราวครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เพราะจุลกฐินทำได้ยากต้องทำให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงตั้งแต่เก็บฝ้ายเป็นต้นไป ดังนั้นก็มีญาติโยมมาน้อยแต่ว่ามาน้อยเราไม่น้อยด้วยบุญด้วยกุศลก็ทำให้มีบุญมีกุศลเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ญาติโยมทั้งหลายวัดนี้ยังจะต้องบูรณปฏิสังขรณ์และใช้ทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก 55 ทั้งหมดมาสร้าง อาคารพระสงฆ์หลังที่สองก็จะเป็นอาคารหลังใหญ่ ดังนั้นต้องใช้ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากก็มีญาติธรรมจากภาคตะวันออกโดยคุณโยมอุคุณโยมปกรณ์ก็เป็นประธาน ในการที่จะจัดหาในปีหน้า แล้วก็มีท่านนายพล อมรเทพนะบางช้างพร้อมด้วยภรรยาและคณะก็จะมาสมทบอีกคณะหนึ่งก็เป็นสองคณะด้วยกันแล้วก็มีท่านอัยการกฤษณะพร้อมด้วยญาติธรรมก็อีกหนึ่งคณะ แล้วก็มีคุณโยมแจ็คแห่งเดอะแก๊งก็จะมาอีกหนึ่งคณะญาติโยมทุกท่านท่านไหนจะมาร่วมอนุโมทนาบุญในปีหน้าก็บอกได้ก็จะได้ร่วมกันเป็นมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่เพราะปีหน้าจะสร้างกุฏิสำหรับพระสงฆ์แล้วก็เป็นกุฏิ เจ้าอาวาสเพราะตอนนี้อาตมาไม่มีกุฏิอยู่ โยมจะเห็นว่าอาตมาไปจำวัดอยู่ที่บริเวณหน้าลานเจดีย์เป็นกุฏิกรรมฐานเล็กๆปีหน้าก็คงจะได้สร้างกุฏิสำหรับพระแล้วก็กุฏิเจ้าอาวาสก็ในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านพี่ชัยวัฒน์อุตเดชที่ได้เสียสละฝ่าฟันอุทกภัยมาเป็นประธานในพิธีถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาก็ได้เดินทางมาจนได้เจริญพรอนุโมทนาบุญกับท่าน นายพล อมรเทพเจริญพรอนุโมทนาบุญกับท่านดร.ชัยเลิศเจริญพรอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์คณะ นักศึกษาโหราศาสตร์โรงเรียนโหราศาสตร์ธนบุรีแล้วก็คุณโยมปุ๊คุณโยมปังกรแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ต่อไปขอเชิญรับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปโตติระโส ยะถา
อิติโย
วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาทิ ที คา ยุโก ภาวะ ภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปมา วา ทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุจวันโน จะโภ คังวุธิ เทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติ ภ วันตุเต
ทุกท่านหันหน้าไปทาง
อิมังศีล
ธัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิมังภาวนา นิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนโต เทวา สมิงหาเนอาติกาตาติกายุกาสัทธาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุ